โอเคไหมครับ สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ร้านต้นหูกวางเหมือนเดิมนะฮะก็ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู ต้มพุงนะครับต้มหัวพุงปลาช่อนนะครับ คลิปนี้ยังไม่ชิมให้ดูเลยครับต้องชิมครับต้องชิมเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบขึ้นชื่อของร้านมากนะครับอันนี้เลย นี่ท้องมันนะฮะนี่คือพุงนะครับ ดูครับ สะใจมาก ไม่ใช่ก็อันนี้คือจะให้โชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ ดูสีสันครับสุดยอดไหมฮะนี่ครับพุงปลาช่อนแท้ๆนะครับ มันจะเป็นออกมันๆนะฮะตัวนี้ โดยไม่ต้องใช้น้ำซุปก็มันนะเพราะว่า ส่วนที่อร่อยที่สุดของปลานะครับประเภทปลาเนี่ย คือเป็นส่วนของพุงนะ คนที่ทานปลาเป็นนะก็จะทราบดีครับมีหัวมีพุงนี่สุดยอดของปลาแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับว่า อร่อยแค่ไหนนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าซุนิโจกิน พุงปลาช่อนต้มเนี่ยถ้าไม่ดีขมๆนะชอบมากเลย คือมันจะอร่อยเป็นแล้วเป็นยาด้วยนะ บางคนที่ว่าดีปลามันจะขมแล้วก็คายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงแล้วกินได้ครับ รู้สึกว่ามันจะ เอาออกยากนิดนึงนะครับ เขียนหน่อยคุณเขียนหน่อย เขียนหน่อย นี่ครับ จะชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับ ส่วนของพุงมันนะครับคำใหญ่ๆไปเลย อยากให้เพื่อนๆมาชิมนะครับเวลามีอะไรอร่อยๆนะครับซุนิโจก็นี่พยายามนำเสนอแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแกล้งชมเขานะครับแต่ก็อร่อยจริงๆนะครับยิ่งถ้ามีใบมะขามอ่อนนะ สุดยอดไปเลยครับ ได้ยัง เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ นี่เหรออ่ะแป๊บนึงโอเคนะครับเดี๋ยว คำใหญ่ๆไปเลยนะ
ร้อนนะ
ก็ ร้อนเหรอ อ๋อ เห็นคุณเรียกบอกว่าร้อนนะครับเดี๋ยวเป่าหน่อย เอาวางก่อนครับวางก่อน พักตัวนี้ก่อนครับนี่ครับคำใหญ่ๆไปเลย ตัวนี้กินกับข้าวเหนียวนะหรือข้าวสวยก็ได้นะครับอร่อย เดี๋ยวสักพักก็ค่อยจะสั่ง ต้องขออนุญาตใช้ไฟนะครับ <laughs> ใช้ไฟ นี่ครับ บางตัวมีไข่นะอร่อยมากเลย อ่ะโอเค ชิมครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลย น้ำซุปเข้มข้น ได้รสชาติของเนื้อปลาที่มัน กลมกล่อม ซดน้ำซุปอีกสักทีแล้วกัน สุดยอด สุดยอดจริงครับมากินอะไรไม่ผิดหวังเลยร้านนี้สำหรับต้มหัวพุงปลาช่อนนะฮะ โอ้ บอกคำเดียวว่าผ่านครับ ร้านต้นหูกวางนะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย เผ็ดสะใจครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ร้าน อีสานต้นหูกวาง2นะครับอรุณอมรินทร์ พระปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับ